ลิโอเนล เมสซี่คว้ารางวัลบัลลงดอร์เป็นสมัยที่ 8 สูงสุดตลอดกาลวันนี้ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Messi Family กับขวัญลามาเซียครับมารวบรวมภาพบรรยากาศความน่าประทับใจครับในงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์ในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมากับความสำเร็จอีกหนึ่งครั้งของชายที่ชื่อเมสซี่นะครับก็ได้ไปครองเป็นสมัยที่ 8 พร้อมกับบทสัมภาษณ์เมสซี่พูดอะไรบ้างหลังจากที่ขึ้นรับรางวัลนี้วันนี้ผมเก็บมาฝากใครเข้ามาแล้วยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะได้ติดตามภาพบรรยากาศกันมาบ้างนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ตามดูเนี่ยผมสรุปรวบรวมมาให้นะก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่เมสซี่เนี่ยได้รางวัลนี้ครับเป็นการเอาชนะ เออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้และคิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเปแอสเชนะครับเมสซี่เนี่ยก็ได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุดเป็นอันดับ 1 ครับตามมาด้วยอันดับ 2 ฮาลันด์อันดับ 3 เอ็มบัปเป้อันดับ 4 เควินเดอบรอยและอันดับ 5 เป็นโรดี้จะเห็นว่ามีนักเตะจากแมนซิตี้เนี่ยเข้าชิงถึง 3 คนด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งที่ทำให้ฮาลันเนี่ยมีคะแนนเป็นรองเมสซี่นะจากในมุมมองของผมนะครับก็คล้ายๆกับปีของเฟอร์กิลฟันไดนะคือแมนซิตี้เนี่ยมีนักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นหลายคนครับก็อาจจะเข้ามามีส่วนในเรื่องของการหาร ผลคะแนนซึ่งกันและกันครับก็เลยทำให้โดนลดทอนกันไปเองครับกลายเป็นว่าเมสซี่เนี่ยก็คว้าบัลลงดอร์จากผลงานหลักๆครับน้ำหนักเนี่ยก็จะมุ่งเป้าไปที่การได้แชมป์ฟุตบอลโลก 2022 กับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับปีไหนที่มีฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะก็จะได้รับการพิจารณามาก่อนเนี่ยเป็นอันดับแรกส่วนกับ PSG ในปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มา 2 แชมป์นะครับเป็นแชมป์ลีกเอิงของฝรั่งเศสแล้วก็มีแชมป์ฟุตบอลถ้วยเนี่ยอีก 1 รายการผลงานเฉพาะตัวของเมสซี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่สุดยอดมากๆเช่นเดียวกันนะครับเจ้าตัวก็ขึ้นรับรางวัลครับโดยมีเดวิดเบคแฮมนะหนึ่งในเจ้าของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ที่เมสซี่เนี่ย ค้าแข้งอยู่ในเวลานี้ครับเป็นคนขึ้นประกาศรายชื่อด้วยตัวเองนะก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่น่า แปลกตาแปลกใจครับไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ทางฝั่งของฟองฟุตบอลครับเขาใช้คอนเซปต์ว่าเป็นเมสซี่ is infinity ก็คือเมสซี่เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับก็เล่นเป็นคำพ้องเสียงกับเลข 8 นะที่เวลาวางแนวนอนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับตัว infinity ที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับเป็นการเฉลิมฉลองให้กับเมสซี่ที่คว้าบัลลงดอร์เป็นสมัยที่ 8 แล้วนะครับก็มีภรรยา อันโตเนล่า ล็อกคุโซแล้วก็ลูกชายทั้ง 3 คนครับขึ้นไปบนเวทีเพื่อรับรางวัลด้วยนะก็ถือว่าเป็นบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ต่อจากปี 2009 2010 2011 2012 2015 2019 2021 และล่าสุดก็คือ 2023 หลายคนถามว่าเมสซี่เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้างเรามาฟังบทสัมภาษณ์ของเมสซี่กันหน่อยครับ เมสซี่บอกว่า บัลลงดอร์ทุกถ้วยที่ผมได้รับเนี่ยเป็นรางวัลที่สุดแสนจะพิเศษมากๆแต่ผมพูดไว้เสมอเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือรางวัลของทีมและรางวัลส่วนบุคคลเนี่ยมันก็จะมาจากส่วนหนึ่งของรางวัลของทีมด้วย รางวัลนี้มาพร้อมกับความสำเร็จกับทีมชาติอาร์เจนตินา นี่คือของขวัญสำหรับผู้เล่น สตาฟโค้ชและนักเตะทุกคนในทีมชาติอาร์เจนตินา ผมขอขอบคุณที่สนับสนุนผมให้มาจนถึงจุดนี้ได้ อย่างที่ผมเคยพูดไปบ่อยๆ ผมไม่คิดเลยว่าเส้นทางอาชีพของผมเนี่ยมันจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ ผมโชคดีสำหรับทุกๆสิ่ง การได้อยู่กับบาร์เซโลนาหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นความโชคดีของผมมากๆ และกับทีมชาติอาร์เจนตินาด้วย ผมเนี่ยเคยเจอกับความพ่ายแพ้อย่างหนักกับทีมชาติ แต่ผมไม่เคยยอมแพ้ ผมยังคงต่อสู้เพื่อความฝันที่จะคว้าแชมป์โคปาอเมริกา และแชมป์ฟุตบอลโลก วันนี้ผมภาคภูมิใจมากที่ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผมเนี่ยมันประสบความสำเร็จทั้งหมดแล้ว นอกเหนือจากนั้นครับเมสซี่ก็ยังมีการพูดไปถึงทั้งฮาลันแล้วก็เอ็มบัปเป้ด้วย เมสซี่บอกว่า ฮาลันสมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์เช่นเดียวกัน เขาเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แถมยังเป็นนะดาวซัลโวสูงสุด ประจำปีด้วย รางวัลเนี้ย มันเหมาะสมกับคุณด้วยเช่นกันผมเชื่อว่าไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้บัลลงดอร์แน่ๆ ส่วนเอ็มบัปเป้ผมใช้เวลา 2 ฤดูกาลเคียงข้างกับเขาเล่นด้วยกันที่เปแอสเชผมตระหนักถึงความสามารถอันยิ่งใหญ่ของเอ็มบัปเป้เขาเป็นนักเตะอายุน้อยมากๆและผมเชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งทั้งเอ็มบัปเป้และฮาลันด์ ในอนาคตข้างหน้าเร็วๆนี้พวกเขาทั้งคู่จะเป็นผู้ชนะและคว้าบัลลงดอร์ในอีกไม่ช้าแน่นอนนะครับ สุดท้ายเมสซี่พูดไปถึงเรื่องของการแขวนสตั๊ด ว่าใกล้แล้วหรือยังในวัย 36 ปี เมสซี่บอกว่าผมไม่รู้จริงๆนะช่วงนี้เนี่ยผมให้สัมภาษณ์เยอะมากๆแต่อย่างที่ผมเคยบอกไปผมอยากจะทำให้ดีที่สุดในสนามและอยากจะสนุกกับการเล่นฟุตบอลต่อไปอีกฟุตบอลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในทุกวันและผมไม่สามารถกำหนดวันเฉพาะเจาะจงที่ผมจะเลิกเล่นได้อย่างที่ผมเคยบอกไปผมรักฟุตบอลมากๆและผมต้องการที่จะเล่นฟุตบอลต่อไป นะครับก็เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความสุขนะโดยเฉพาะ แฟนๆอาร์เจนตินาแฟนๆบาร์ซ่าแล้วก็แฟนๆของลิโอเนลเมสซี่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะร่วมแสดงความยินดีกับการคว้าบัลลงดอร์เพิ่มอีก1สมัยตอนนี้8สมัยสูงสุดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีใครเนี่ยก้าวขึ้นมาทำลายคว้าบัลลงดอร์ได้เทียบเท่ากับผู้ชายคนนี้ อันดับ1ตลอดกาลชายที่ชื่อลิโอเนลเมสซี่นะครับสุดท้ายนี้ครับผมมีเสื้อเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ของลิโอเนลเมสซี่นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะอยากจะสั่งซื้อเสื้อนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจของผมเองนะครับที่ขวัญลามาเซียหรือว่าจะเข้าไปนะติดต่อได้นะครับที่ LINE แอด ขวัญช็อป1ก็ได้นะนี่ก็จะมี2สีนะครับมีสีดำ นะตัวนี้ นะออกแบบลายเป็น limited นะครับบัลลงดอร์เมสซี่นั่งอยู่บนบัลลังก์นะสมัยที่ 8 แล้วก็มีสีขาวนี่นะครับราคาเพียงตัวละ350 บาทเท่านั้นครับใครสนใจสั่งซื้อ inbox มาได้เลยนะครับที่เพจของผมขวัญลามาเซียหรือว่าจะเป็น LINE แอดขวัญช็อป1ก็ได้นะมีจำนวนจำกัดนะครับเปิด pre-order เนี่ยจนถึงวันที่10 พฤศจิกายนเท่านั้นนะ10 วันนะครับมีจำนวนจำกัดปิดแล้วปิดเลยเป็น Limited Edition ครับฉลองบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ของเมสซี่ตัวละ 350 บาทนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับนี่คือทั้งหมดครับของช่วง Messi Family นะวันนี้ก็ฝากไปพร้อมกับรอยยิ้มของชายคนนี้ครับบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ของเขาสุดยอดจริงๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ